สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมมารีวิวนะครับ สายระบายอากาศนะครับผมตรงฝาไฮเนาะ มันจะอยู่ด้านหลังของรถนะครับ อยู่ห้อง เรียกว่าห้องไอ เอาง่ายๆตัวระบายอากาศเฟืองท้ายนะครับผม ซึ่ง ถ้าเราบ่เฮ็ดใส่นะครับผมก็คือ มันจะเฮ็ดให้ฝาไฮเราซึมนะครับ ซึมได้ นะครับเฮ็ดให้มันน้ำมันซึม เพราะว่ารถเวลาทำงานตลอดเวลามันจะมีอากาศเนาะ ซึ่ง มันจะบ่เหมือน รถยี่ห้ออื่นก็คือ มันจะบ่มีรูระบายอากาศมาให้นะครับ แต่นะครับผม เดี๋ยวผม <coughs> นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมอยู่หลังปลั๊กไฟนะครับ น็อตมันจะเป็นน็อตตัวเบอร์24นะครับผม เฮาก็ ไปให้โรงกลึง นะครับ เจาะ ให้เป็นท่อขึ้นมานะครับผม เป็นสายระบายอากาศนะครับ เจาะน็อต มันจะอยู่ตรงนี้แหละนะครับ อยู่วางนี่ เป็นแบบไหนเดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างหน้ามันจังสิชัดเจน นะครับ เหมือนขั้นหนาเลยนี่ รูปร่างลักษณะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เฮาก็ต่อสายยางขึ้นไปเลยนะครับ เพื่อระบายอากาศนะครับผมถ้าบ่เฮ็ดนะครับผม รับรองว่ารั่วแน่นอนนะครับ ซึมแน่นอน นะครับ แต่ว่า ถ้าอยากจะให้ดีนะครับผมช่วง รอยต่อตัวนี้นะครับผม หม่องอันนี้มันนะครับ บ่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดนะครับคูโบต้ายันมานะครับจอห์นเดียร์ เฮาก็ เป่านะครับเป่าลูกเสา เพราะว่าบ่ให้ดินมันลงไปได้นะครับ <coughs> เป่าไล่ดินไล่เศษ โคลนนะครับถ้าเป็นตมเฮาก็ใส่เครื่องอัดฉีดล้างออก ถ้าบ่ล้างนะครับผมรับรองซึม ตัวนี้ก็ ซอยได้น้อยหนึงนะครับผมแต่ว่าก็ ตัวนี้จะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมสำหรับคานหน้านะครับ ส่วนเพลาท้ายก็นี่แหละครับผมประมาณนั้น ตามที่ผม ถ่ายเบิ่งเลยนะครับซ้ายผมก็จะออกมาจังซี่เนาะ นะครับพอดีขึ้นมาถ่าย นะครับให้เบิ่ง น็อตก็ถอดน็อตเดิมไปเลยนะครับผมบ่มีขายนะครับผมสำหรับตัวหลัง นะครับถอดน็อตเดิม น็อตอยู่จุดตรงหลังปลั๊กต่อพ่วงนะครับผม เขาถอดออกไปเลยนะครับ ใส่ประแจเบอร์24ถอดนะครับถอดแล้วก็ นำไปลงกลึงนะครับเพิ่นเจาะนะครับเจาะแล้วก็ เฮ็ดท่อขึ้นมานะครับเราก็ซื้อสายยางแล้วก็คลิปล็อกมาใส่นะครับ เพราะว่านั่นมันก็จะเฮ็ดบ่ให้เฮา ฝาไฮเฮามันรั่วนะครับผม เพราะว่ามันมีแรงดันในพวกเฟืองท้ายนะครับ เวลาเฟืองท้ายเฮาแล่นทางไกลๆหรือว่าทำงานตลอดจั่งซี้ มันก็จะมีอากาศอยู่ข้างในนะครับผม เพราะว่ามันหาหม่องระบายออกบ่ได้ มันก็จะค่อยดันนะครับ หม่องใดที่มันเป็นรอยต่อมันก็จะดันออกนะครับผม เฮ็ดให้ฝาไฮรั่วนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ผมไปเฮ็ดตอนก็งบบ่ถึง 100 นะครับผม ประมาณ 100 นี่ล่ะ สายยางก็ 30 บาท กิ๊บล็อกก็สองตัว 5 บาท แล้วก็ตัวเจาะเพิ่นเอานำ 70 บาทนะครับผม เจาะรูแล้วก็ต่อท่อให้นะครับ เชื่อมทองเหลืองไว้ <coughs> นะครับ สังเกตได้ง่ายๆนะครับผม สำหรับรถ 40 ถึง 50 แรงนะครับ ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็จะคล้ายๆกันนี่แหละนะครับ ตัวใหญ่นะครับ หาเบิ่งน็อตตัวนี้เลยนะครับ มันจะมีน็อตอยู่นะ คือกัน แต่ว่าตัวนี้จะเป็น 5050D นะครับผม คันที่ผมขายเนาะ ยางหลังขอบ 28 ตัวหน้านี่ก็เฮ็ดมานะครับผม ซึ่งถามว่ามันมีรูระบายบ่ มันก็มีครับผม แต่ว่ามันก็ทำงานได้บ่ค่อยเต็มที่ผมว่านะครับ นี่ตัวรูระบายอากาศดูดินะครับ แต่ว่ามันก็บ่เต็มที่ ผมก็เลยเจาะมาเลยนะครับผม เจาะเลย เจาะน็อตตัวนี้ก็ น็อตตัวนี้ซื้อมานะครับผม ตัวนี้ก็พร้อมสายยางชุดละ 400 นะครับผม กิ๊บล็อก สายยางก็ยาวประมาณเมตรหนึ่งนะครับ โยงเข้ามาข้างในนะครับ น็อตใหม่นะครับ น็อตของมันเองเลยครับ มันก็จะมีกิ๊บล็อก มีสายยางให้นะครับ 400 บาทนะครับ ชุดหนึ่งนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับผม คุ้มค่า เพราะว่าน็อตมันก็เป็นน็อตของแท้มาจากโรงงานเนาะ จากศูนย์เลยนะครับ 400 บาท รวมส่งเก็บปลายทางนะครับ ผู้ใดสนใจก็จั่งค่อยติดต่อเข้ามาครับผม สำหรับน็อตตัวนี้ครับ แล้วก็ด้ามต่อ ด้ามต่อก็มีขายครับผม ชุดละ 400 คือกันนะครับ ด้ามต่อแบบยาวนะครับ ก็หลังคาเนาะ ที่ถามกันเข้ามากะ มันจะเป็นหลังคาไฟเบอร์อย่างดีนะครับผม หลังคาไฟเบอร์อย่างดีนะครับ เป็นหลังคาใหญ่นะครับผม ใส่ 40 แรงนะครับ ขึ้นไปนะครับผม ราคากะ ตอนนี้มันประมาณ 5,000 นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นไฟเบอร์อย่างดี แข็งครับตัวนี้ เห็นบ่ฮอยขีดข่วนนะครับผม หาไม้หาหยังเนี่ย ยังบ่แตกเลยนะครับผม แข็ง ถือว่าแข็งอยู่ไฟเบอร์ตัวนี้นะครับ มันจะบ่เหมือนหลังคาของไอ้พวกคูโบต้าเนาะ อันนั้นจะแตกไวง่ายอยู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้แข็ง แข็ง แข็งเติบครับ ตัวนี้ไฟเบอร์ตัวนี้ เป็นไฟเบอร์อย่างดีครับผม ราคา 5,000 ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ 5,000 กว่าบาท เป็นหลังคาใหญ่ครับ ใส่ดีกว่าตัวเก่าอยู่ผมว่า ผมมักตรงจุดตรงที่ว่ามันแข็งนี่แหละ แข็งกว่าของหลังคารถคูโบต้าเนาะ พวกนี้ ส่ำใดส่ำหนึ่งก็บ่แตกนะครับผม นะครับ สำหรับรูระบายอากาศนะครับผม เฟืองท้ายนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งนะครับผม ตามที่ผมบอกนี่แหละนะครับ งบก็บ่ถึง 100 ดอก ตีไปงบบ่ถึง 200 นะครับผม เพราะว่าต้องรวมค่าสายยางค่าช่างเพิ่นเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้อยู่ตามที่ผมบอกเลยนะครับ ถ้าบ่เฮ็ดนะครับผม รับรอง <laughs> รั่วแน่นอนนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ